Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
อ่าส่วนสิ่งที่เราน่าติดตามมากที่สุดก็คือทีมงานของ Leonardo นะครับ ล่าสุดของทีมงานของ Leonardo นะครับได้ออกมาโพสต์นะ เกี่ยวกับอ่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาที่จะมาถึงนะครับ ว่าเขาจะเริ่มเสนอ ข้อเสนอของคุณอ่า คลาไม้นะครับคลาไม้นะครับ เออ นั่นแหละอ่านว่าอะไรเนี่ยคลาไม้เหรอ คีล่าไม้ <laughs> เออ นั่นแหละ อ่านชื่อแปลกๆนะครับ ผมก็อ่านไม่ถูกนะครับ Repeg นะครับ ที่จะใช้ที่จะให้ USDC กลับมาสู่ หนึ่ง ดอลลาร์อีกครั้งนะครับ เขาจะเริ่มเสนอให้กับชุมชนได้ ได้ทราบกันนะครับ หรือว่าให้ผู้กำกับดูแลเนี่ยได้ลงคะแนนเสียง หรือว่าได้เริ่มโหวตกันนั่นเองในช่วงวันที่ ห้า ธันวาที่จะมาถึงนี้นะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะ ลุยกันอย่าง เต็มที่นะ อืม อันนี้ก็รอดูนะครับ แต่ที่จริงแล้วเขาก็ต้องนำเสนอแผนตรงนี้ ให้กับชุมชนได้ทราบก่อนว่ารายละเอียดอ่ะมันเป็นเช่นไรนะครับ ในประมาณเดือนพฤศจิกา หรือว่าเดือนหน้านี่แหละ สิ่งที่เราต้อง ต้องทราบกันก่อนว่ารายละเอียดของแผน Repeg เนี่ยเขาจะทำในรูปแบบไหนลักษณะไหน อันนี้เราต้องรอดูเนาะว่าเขายังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนในการที่รวบรวมแผนของทางด้าน Leonardo เนี่ยได้ออกมาเช็คกันก่อนว่า เออ แบบ meeting รวมกลุ่มกันก่อนว่าเฮ้ยเราจะทำในรูปแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในการที่จะโพสต์ลงไปใน Commonwealth เพื่อให้ชุมชนได้ทราบและได้อ่านไปพร้อมกันว่าเฮ้ยมันมีความคิดเห็นในเชิงนี้เชิงนี้เชิงนี้นะการแก้ไขในรูปแบบนี้โอเคไหม work ไหมแล้วก็รับ การ feedback กลับมาว่าจากชุมชนเอ่ยจาก Validator เอ่ยจาก อาจจะเน้นอาจจะไม่ อ่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะนำไปแก้ไขปัญหาแต่เขาก็น่าจะหยิบยกประเด็นสำคัญสำคัญที่เขาอาจจะมองข้ามไปแต่ว่าคนที่อยู่ในชุมชนเองหรือว่า Validator เองนะที่เขาสามารถ อ่ามองภาพเห็นว่าเฮ้ยส่วนนี้ควรแก้ไขนะอ่าเขาจะได้เอามาปรับปรุงนะเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนที่เขาจะต้องเตรียมแผนที่นำเสนอนะครับ เซรามิกเหรอเออใช่เออผมผมก็ นั้นว่า <laughs> เออแอดปอกไก่อีกแล้วเนี่ยเออนั่นแหละธรรมดาผมก็พูดตามตรงนะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะเออผมก็พูดตามตรงผมพยายามฝึกอยู่นะก็เนี่ยแหละ เออไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับเซรามิกนะเออใช่ใช่ใช่อ่านว่าเซรามิกจริงๆเซราไมเซรามิก เออ นะโป๊ะนะครับโป๊ะจับโป๊ะกันแล้วนะครับเออนั่นแหละของรูปแบบของเซรามิกนะอืมเซรามิก Repeg นะก็นั่นแหละเขาก็มีแผนในการที่เขาจะวางแผนกันอยู่ว่าตอนนี้ เขายังมีเวลาที่จะ brainstorm ก่อนที่นำเสนอแผนแรก step แรกก่อนแก้ไขครั้งที่หนึ่งเนี่ย ยื่นให้กับชุมชนได้ ได้อ่านกันก่อนเพื่อทำความเข้าใจในรูปแบบแผนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปว่าเขาจะมาในลักษณะเชิงไหนนะ อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่น่าติดตามมากที่สุดละสำหรับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นถ้าการ repeg ครั้งนี้ประสบ ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ LUNC พุ่งแน่นอน นะ พุ่งแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะได้มีระบบ DeFi กลับมาเนาะมี use case มีการใช้งานบน chain เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้การ ใช้งานหรือว่า Tag to Gas เนี่ยหรือว่าการเผาอะไรพวกนี้เพิ่มไวมากขึ้นนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งนะอันนี้ผมไม่ได้เตรียม หน้าข่าวมาเนาะก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Tag to Gas เนี่ยน่าจะมีทีมต่อไป ที่เข้ามา support ต่อนะครับในการที่จะมาสานต่อของระบบ Tag to Gas ในการแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ก็คือตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากทางด้านคุณเอ่อ Diamond Hand เขาก็ไปคุยมาเรียบร้อยแล้วว่าระบบ Tag to Gas ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าการอัปเกรดในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาไปได้ในจุดหนึ่งนะครับมันถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละแต่ตอนนี้ก็ต้องเฟ้นหาทีมที่ต้องมาเจาะจงแก้ไขปัญหาที่ลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับแล้วก็ต้อง รันกัน เขาเรียกว่ารันระบบโครงสร้างกันให้เต็มที่นะครับ อ่าเราต้องแยกเป็นสองทีมนะครับตอนนี้ทีม Leonardo เนี่ยเขารับผิดชอบเรื่อง ยู เอส ดี ซี ไปก็คือทีม Repeg ทีมดูแลเกี่ยวกับ อ่าเหรียญ Stablecoin ของ Luna Classic Chain นะครับส่วนทีมที่ต้องดูแลเกี่ยวกับระบบ core ของ chain เนี่ยก็ต้องเป็นอีกทีมหนึ่งเพราะว่าทีมนี้มีความสำคัญค่อนข้างมากก็คือ chain มันจะเดินต่อได้มันต้องแกนมันต้องแน่นนะครับก่อนที่เราจะยัด โปรเจกต์อะไรตรงนี้อะไรเข้ามาอย่างเช่นการเชื่อมต่อกับ ไอ บี ซี ต่างๆหรือว่า ระบบต่างๆของ chain อื่นๆอย่างเช่นว่า chain Luna Classic เนี่ยจะเชื่อมต่อกับ Binance Smart Chain เนี่ย มันก็ต้องมีสะพานมี bridge มีการเชื่อมโยงผ่านระบบของ Cosmos หรือเปล่าแล้วมันต้องไปหาใครหรือเปล่ากระจายไปในจุดไหนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือเขาต้องเขียน chain เขียนบล็อกเชนหรือว่าอัปเกรดเวอร์ชันเนี่ยให้ตรง กับของ chain ปลายทางด้วยนะถ้าเราสามารถอัปเกรดได้เหนือกว่าพร้อม support กับ chain อื่นๆได้มากมาย เราก็สามารถเชื่อมโยงไปได้ทุก chain นะครับ มันเหมือนว่า เราเป็นธนาคารหนึ่งธนาคารที่สามารถกด ตังค์ได้ทุกตู้ครับ ไม่ต้องสนว่าเราจะกดณตู้ไหน เรากดได้ทุกตู้ แต่ตอนนี้ LUNC เหมือนกับว่าไม่สามารถกดในตู้อื่นได้ แต่กดได้เฉพาะแค่ตู้ของตัวเองเท่านั้นนะครับ ตอนนี้คือพยายามปรับเปลี่ยนแก้ไขโครงสร้างตรงนี้ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะ อันนี้คือถ้าเข้าใจกันง่ายๆนะครับ อ่ะ ข่าวอัปเดตของ LUNC ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มีไม่เยอะเหมือนเดิมครับ เพราะว่าข่าวมัน ข่าวการพัฒนาอย่างเงี้ยมันมันมีไม่เยอะจริงๆ ส่วนใหญ่ก็ข่าวกาวกันทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้นะมีคนออกมา โพสต์นะครับบอกว่า LUNC เนี่ยเตรียมตัวที่จะมีการ burn ใหญ่ใช่ครับ มันจะมีการ burn ใหญ่แน่นอนนะ แต่เขากล่าวไปถึงขั้นว่า LUNC เนี่ยจะพุ่งไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะ ถ้าพุ่งไปถึงนะครับ สาธุนะ ตอนนี้นี่ก็น่าจะ โอ้สบายใจเฉิบนะครับ ก็สบายใจเฉิบกันเลยแหละทุกคนนะครับ เพื่อนๆดีดา แน่นอนนะครับ ถ้า ที เอฟ แอล เผาถึงขั้นกับทำให้ LUNC นะกลับไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์ได้นี่ก็ตบมือให้เลยเช่นกันนะ <laughs> ก็ตบมือให้เลยเช่นกันนะเอออย่างน้อยคุณก็ทำให้ LUNC นั้นพุ่งไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ได้นะ แล้วมันจะทิ้งดิ่งลงมาทันทีหรือเปล่า อันนั้นคือประเด็นนะครับเออการที่จะทำให้เหรียญมันพุ่ง to the moon และ เติบโตได้ เอ่อได้ไกลนะครับ ได้ไกลมันก็ต้อง มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม มันก็ต้องค่อยๆขึ้นไปทีละ step เนาะ การที่จะขึ้นไปแล้วมันต้องอยู่ตรงนั้นให้ได้อะมันต้องมันต้องไม่ร่วงลงมาทันทีอ่ะ บางทีเรา <laughs> เราถ้าเราเผาปุ๊บมันมันดีดปึ้มขึ้นหนึ่งดอลลาร์แล้วมันดีดกลับลงมาทันทีนะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ นะ ต่อมานะครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งใน chain นะครับ ตอนนี้มีการอัปเกรดเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรี reset แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้อัปเกรดเสร็จแล้วเนาะ chain chain ทำงานหรือยัง ถ้าทำงานเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูตรงนี้นะครับ เพื่อเช็คว่า chain เริ่มทำงานหรือยัง อ๋อ อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ Right now โอเค การใช้งาน โอเค chain chain อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เข้ามาเช็คในนี้ได้นะครับ เพื่อนๆ ก็คือทางด้านของ Public Node นะ by all node นะครับ มาเช็คว่า เฮ้ย ตอนนี้ Gateway เนี่ย เอ่อ อาร์ พี จี Gateway to Terra Classic เนี่ย มันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ มาเช็คตรงนี้ได้นะว่า เออ ตอนนี้มีการ transfer เกิดขึ้น มีการใช้งานเกิดขึ้นเนี่ย ปกติดีหรือเปล่า ถ้าถ้ามีการอัปเกรดอยู่มันจะนิ่งกริบเลยนะ ไม่มีการขยับเลยนะ ส่วนไอ้จุดที่มันเกิดขึ้นขาวๆวิ่งๆตรงนี้ก็คือมีการใช้งาน chain อยู่นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการอัพอัปเกรด chain ที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ส่วน อ่ะ proposal มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีนะครับ ช่วงนี้เงียบกริบอยู่นะครับ เพราะว่า proposal ที่ผ่านมาก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จบเสร็จสิ้นไปละ รออย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ชุมชนรอคอยนี่ก็คือ proposal เกี่ยวกับการ repeg นะ ที่ยื่นเสนอด้วย โดย โดยทางด้านของ Leonardo นะครับ ที่ยื่นแผนเซรามิกนั่นแหละนะครับ เซรามิก repeg นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี